สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ยายหน่อยไม่ได้ลง อาหารนะคะยายหน่อยไม่ได้ทำอาหารวันนี้ Noi Kitchen หน่อยมาพาเข้าสวนนะคะ เพราะว่ามางานขาวดำของแม่เนาะ ก็เลยไม่ได้ทำกับข้าวค่ะวันนี้จะพายายกายบอกว่าจะพาไปหาหน่อไม้เหมือนเดิมนะคะเมื่อวานไปเก็บ ผลไม้แล้ววันนี้จะมาหาหน่อไม้ค่ะทุกคน ไปกันเลย เจอเป้าหมายแล้วนะคะทุกคนเจอแล้วนี่คือหน่อไม้ เขาเรียกหน่อไม้เลี้ยงเนาะ หน่อไม้เลี้ยงว่าสันทุนว่า อยู่ข้างในก็มีแต่หน่อมันเล็กนะมันฝนมันไม่ตกค่ะมันก็เลยต้องหา ไปเรื่อยๆเพราะว่ามันไม่ออกนี่นะคะ เจอเป้าหมายใหม่แล้วหน่อไม่ใหญ่จริงๆหน่อเขาจะใหญ่มากเจ้าของบ้านว่านะคะ อันนี้คือเจ้าของบ้านไม่ได้มานะคะเรามาขโมยเอานะจ๊ะ นี่นะคะ
เขาคิดว่าหนาหัวขโมยหรอก
<laughs> เราไม่ปล่อยเป็ดให้เขาเหรอ ให้เขามาปล่อยเองจ้ะ นี่นะคะหน่อไม้มันก็ไม่ค่อยจะมีนะคะเพราะว่าฝนมันไม่ตกเนาะน้ำมันน้อย น้ำมันน้อยนะทุกคน มันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะนี่จะแข็งแข็งมันจะแคระแกนเพราะว่าฝนมันไม่ลงจ้ะ เราเจอเป้าหมายแล้วนะคะนี่ก็จะหาเอามันจะแกนๆหน่อยเนาะเพราะว่าฝนมันไม่มีจ้ะอ้าวเราไม่เห็นแต่ยายกายเห็นนะจ๊ะทุกคน <laughs> อ้าวตากล้องไม่เห็นนะคะโอ้ยายกายตาดีกว่าเรานะคะแสดงว่าเราตาไม่ดีนะคะ เห็นไหมคะว่าเราไม่เห็นนะคะอันนี้คือจะเอาไปเผาเนาะ นี่ เดี๋ยวเราไปต่อนะคะทุกคนฝนมันไม่ตกเนาะจะพาดูนะคะทุกคนว่ามันเยอะ จริงๆมันเยอะนะคะนี่นี่นี่เห็นไหมเดี๋ยวขอถ่ายรูปนิดนึงนี่นะคะ เยอะนะคะ นี่นะคะ คุณยายกายของเราพี่สาวคนที่สองนะคะ พี่สาวคนที่สองของยายหน่อยนะจ๊ะ เราหาเอาแถวนี้เลยไหมคะ นี่มันก็ยาวแล้วเนาะหน่อยาวแล้วเนี่ยค่ะ จ้า เดี๋ยวได้หน่อไม้แล้วกลับถึงพัทยาเมื่อไหร่ยายหน่อยจะทำอะไรให้กินคอยดูค่ะคอยดูคอย ชมคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้เราจะมาหาวัตถุดิบก่อนนะจ๊ะ เยอะนะคะ ตาเราไม่เห็นเฉยๆค่ะ <laughs> อันนี้มันยาวเลยยายกาย เอาลุยแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ยายกายจะบุกขึ้นไปนะคะบุกขึ้นไปหาต้นหน่อไม้นะคะทุกคน นี่นะคะ เนี่ยเมื่อก่อนก็อิจฉาคนอื่นที่ว่าเขาได้ไปหาหน่อไม้นะคะทุกคนวันนี้ได้มาแล้วนะคะได้มาแล้ว ได้มาแล้ว นี่นะคะทุกคนหน่อไม้นี่ทำได้หลายอย่างจ้ะ อย่างแรกเลยนะคะ ข้างบ้านรอกินนะคะ ข้างบ้านนะคะ ข้างบ้านบอกว่าเดี๋ยวเฝ้าบ้านเฝ้าหมาเฝ้าแมวให้อย่าลืมเอาหน่อไม้มาฝากนะนะคะ นี่เลย อันนี้มันยาว มันยาวมาก เห็นไหมคะทุกคนมันก็มีนะแต่เราไม่เห็น ในน้ำก็มีปลานะคะ ทุกคน เมื่อวานก็ได้กินปลาเผาในน้ำนี้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ อุดมสมบูรณ์นะคะไร่นาสวนผสมอยู่แบบพอเพียงนะคะ นี่ก็คือหน่อไม้เนาะ นี่คือความสุขของ มนุษย์นะคะ ที่ได้อยู่ในป่าหาหน่อไม้นะคะ คนเมืองไม่มีวันเข้าใจค่ะว่าชีวิตแบบนี้มันเป็นยังไงนะคะ หมดแล้วนะคะ ทุกคนเราก็เก็บแล้วเราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ทุกคน ใครที่เป็น FC อยู่แถวพัทยารอกินนะคะ ทุกคน รอนะคะ รอ นี่นะคะ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะคะ ข้าวเขาหว่านแล้วแต่ยังไม่ขึ้นนะคะ นี่ตอนนี้เราก็ดูปลานะคะ ดูปลาดูหน่อไม้ อันนี้เราก็มองไม่เห็นนะคะ <laughs> คุณคน ยายไก่เห็นนะคะ เราไม่เห็นนะคะ เรามองไม่เห็น อันนี้มะเขือขืนนี่ยายน้อยน่าจะชอบนะคะ มาเลยมะเขือขืน
หาให้น้องมาหา
ให้ยายน้อยมาเก็บเองนะคะ ตอนยายน้อยมาเก็บมะเขือพวงมะเขือขืนเราจะมาอีกรอบนะคะ อันนี้ คือเรามาสังเกตการหน่อไม้ก่อนเนาะ จะเอาไปเผาไว้ก่อนทุกคน
โอ้ยปลาน้อยมีแต่ตัวน้อยๆตัวใหญ่กินเบิดแล้ว
นี่มันยาวหมดแล้ว มันยาวหมดแล้วจ้า หมดแล้วนะคะหน่อไม้ นี่นะคะ สรุปวันนี้ก็ได้1ถุงปุ๋ยนะคะยายกายหันหน้ามาหน่อยจ้า สวัสดีนะคะนี่คือยายกายค่ะ พี่สาวนะคะมาหาหน่อไม้ค่ะ ได้ไปเลย1ถุงนะคะ ก่อนจบนะคะ ก่อนจบเราจะไปดูเป็ด <laughs> เราจะมาดูเป็ดนะคะ ว่ามีไข่เป็ดไหมนะคะ อันนี้คือชีวิตพอเพียงนะคะ <laughs> กลับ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 ไม่มีใคร ไม่มีใคร ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีจ้า